ที่แบบว่าจบ ปริญญาโทซึ่งการจบอะไรก็ไม่ได้บ่งบอกว่าคนคนนั้นจะเก่งการจบสูงแค่ไหนก็ไม่ได้บอกว่าคนคนนั้นจะดีการจบสูงแค่ไหนก็ไม่ได้หมายความว่าคนคนนั้นประสบการณ์จะเยอะ แต่มันแค่อาจจะมีนิดเดียวมุมมองที่เปลี่ยนไป สิ่งที่เขาได้มาความรู้นั้นนะเอามาปรับใช้กับชีวิต เหมือนที่นี่พูดวันนี้นะคะบางท่านบอกฟังมาแล้ว ต้องหลายนาทีเสียเวลาไม่ได้อะไรเลยหรือบางท่านบอกว่าเริ่มจะเห็นอะไรบ้างแล้วเริ่มที่จะเอาจากที่นี้คุยเนี่ยนะคะไปผนวกกับหน้าที่ของตัวเองที่ทำแล้วก็แตกมันออกมาแล้วก็เริ่มที่จะเห็นภาพว่าจะทำยังไงต่อไป คำว่าสร้างภาพ ตั้งแต่ตัวเราที่เป็นนักประชาสัมพันธ์บางครั้งเราไม่ได้ใช้สื่อตรงนี้แต่คนอื่นใช้เราเนี่ยค่ะเป็นตัวแทนของทางส่วนงานของเราเนี่ยค่ะไปทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์สื่ออะไรสักอย่างหนึ่ง